ตกงานค้าขาดทุน สูงวัยมีหวัง ทำจากง่ายไปยากใช้ทุนแค่ที่มี โทร 084-938-8753 02-809-9828 ลงมือคนเดียวสุขีทั้งครอบครัว ความเพียรชนะโชคชะตาได้สหกรณ์แท็กซี่เพชรเกษมซอย77วัน450 ส่ง10เดือน 7เกียร์ดูโอ ฟรีอีก5เดือน วัน500 ส่ง13เดือน เกียร์ออโต้ ฟรีอีก10เดือน วัน500 ส่ง18เดือน เกียร์ออโต้ ฟรีอีก15เดือน วัน550 ส่ง25เดือน เกียร์ออโต้ ฟรีอีก24เดือน